ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายฐานุพงศ์สุภเลิศวรวิทย์ เป็นคุณครูโรงเรียนฐานุพงศ์บริรักษ์สุขุมวิทนะครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการหยิบจับและการส่งต่ออุปกรณ์ไร้เชื้อครับ ก่อนที่เราจะหยิบจับอุปกรณ์ไร้เชื้อทุกครั้งนะครับ เราต้องปิดพัดลมนะครับ และก็เพื่อป้องกันการเกิดการฟุ้งกระจายของเชื้อโรคนะครับ และก็พวกฝุ่นนะครับ ที่จะมาเกิดการปนเปื้อนของเซตไร้เชื้อของเรานะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องล้างมือนะครับ ก่อนที่จะหยิบของไร้เชื้อทุกครั้ง โดยการใช้วิธีการล้างแบบ 5 moment นะครับ โดยวิธีการล้างนะครับ มีหลักการจำง่ายๆ ดังนี้นะครับ วิธีการล้างนะครับก็คือหน้านะครับ หลังนะครับ ปั้นครับ โป้งครับ ปลายครับ และก็ข้อครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้แห้งนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับ เราก็ไปหยิบอุปกรณ์ไร้เชื้อนะครับ โดยการเช็คนะครับ โดยการใช้แบบ first in first out นะครับ หยิบด้านหน้ามาใช้ก่อนนะครับ เวลาเติมเราก็เติมทีหลังนะครับ พอนำมานะครับ เราก็ดูวัน expire ของเซตไร้เชื้อก่อนนะครับ ว่าหมดอายุหรือเปล่านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เซตพร้อมใช้นะครับ ยังไม่หมดอายุนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ เราก็ดู ลักษณะของผ้านะครับที่หุ้มนะครับไว้นะครับว่ามีรอยขาดหรือว่าฉีกขาดหรือไม่นะครับ ก็อย่างเซตนี้นะครับก็อยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่มีรอยการฉีกขาดนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาอุปกรณ์ไร้เชื้อนะครับ มาวางบริเวณ overbed นะครับ ในอุปกรณ์ในสถานที่ที่สะอาดนะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการเปิดเซตครับผม โดยการฉีกนะครับ ที่แปะไว้นะครับ แล้วก็วิธีการเปิดนะครับก็คือ ผ้าผืนด้านนอกนะครับ มีผ้าห่อทั้งหมด 2 ผืน ผืนด้านนอกนะครับ เราใช้เทคนิคสะอาดนะครับ โดยการใช้มือนะครับ หยิบจับได้ โดยการเปิดนะครับ เราก็เปิดตั้งแต่ด้าน ไกลตัวนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายครับ แล้วก็ด้านขวาครับ แล้วก็ด้านใกล้ตัวครับ พอหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นผ้าผืนที่2นะครับ ก็คือเป็นผ้าห่อด้านใน เราต้องหยิบจับด้วยเทคนิคปราศจากเชื้อนะครับ โดยการใช้ transfer forceps นะครับ วิธีการใช้ transfer forceps นะครับก็คือนะครับทุกครั้งที่เราจะเอาขึ้นนะครับ เราต้องเก็บนะครับให้พร้อมใช้นะครับ แล้วก็เปิดด้านไกลตัวนะครับ แล้วก็ลักษณะของ transfer forceps นะครับต้องอยู่ในแนว ชี้ลงอยู่เสมอนะครับ ห้ามหงายบริเวณห้ามยกtransfer forceps ขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เปิดลักษณะเหมือนกับผ้าผืนด้านนอกแต่ใช้เทคนิคไร้เชื้อนะครับ แล้วก็เปิดด้านใกล้ตัวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในเซตทั้งหมดนะครับ ถ้าเราจะหยิบจับนะครับ เราสามารถใช้ transfer forceps นะครับ หยิบจับได้เลยนะครับ จัดเพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้นะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าเป็น forceps ที่อยู่ด้านในนะครับ ที่วางอยู่ยังไม่พร้อมใช้งาน เราก็หยิบออกมานะครับ เพื่อพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็เก็บนะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นนะครับ วิธีการเสิร์ฟอุปกรณ์ไร้เชื้อนะครับ ทุกครั้งนะครับเราห้ามข้ามของไร้เชื้อนะครับ เวลาหยิบจับหรือว่าทิ้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ห้ามข้ามของไร้เชื้อเด็ดขาดนะครับ แล้วก็วิธีการเติมของไร้เชื้อหรือว่าการส่งต่อของไร้เชื้อนะครับ ผมจะหยิบจับอุปกรณ์นะครับ โดยการเติมสำลีแบบไร้เชื้อนะครับ ลงในเซต sterile นะครับ วิธีการนะครับ เราก็ใช้มือนะครับ ด้านที่อยู่ใกล้กับของไร้เชื้อ ใกล้กับอุปกรณ์นะครับ เปิดนะครับ อับสำลีและก็วางนะครับ โดยหงายนะครับ โดยที่เราหงาย นะครับ ไว้ตลอดนะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ เติมนะครับ ครับผมก็เป็นวิธีการใช้ transfer forceps แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ปิดอับสำลีนะครับ ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเทน้ำยานะครับ วิธีการเติมน้ำยาลงเซตนะครับ เราต้องเทนะครับหงายเช่นเดียวกันครับผมนะครับ แล้วก็เทนะครับสูงประมาณ 30 เซนติเมตรนะครับ ครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราจะใช้ forceps นะครับ เราก็ใช้มือด้าน ทั้งสองข้างนะครับ เพื่อที่เราจะทำการหยิบจับของไร้เชื้อนะครับ วิธีการนะครับ Forceps มี 2 อันคือชนิดแบบมีเขี้ยวกับไม่มีเขี้ยวนะครับ ไม่มีเขี้ยวเราเรียกว่า non tooth แบบมีเขี้ยวเราเรียกว่า tooth นะครับ อันที่จะเอาไปสัมผัสผู้ป่วยนะครับ คืออันมีเขี้ยวชนิดแบบ tooth นะครับ แล้วก็ทำการส่งต่อนะครับ วิธีการส่งต่อนะครับ ใช้ forceps ที่ไม่มีเขี้ยวนะครับ ส่งให้กับ forceps ที่มีเขี้ยว โดย forceps ที่ไม่มีเขี้ยวต้องอยู่ด้านบนเสมอนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดทิ้งลงถังขยะนะครับ แล้วพอหลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ forceps นะครับ ยกนะครับ หยิบจับด้านล่างครับทำความสะอาดแล้วทิ้งนะครับ และก็ถือว่าเป็นวิธีการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ของวิธีการหยิบจับของไร้เชื้อ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ไร้เชื้อด้วยเทคนิคนะครับ ป้องกันกะปราศจากเชื้อนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือล้างมือนะครับ หลังจากทำหัตถการพยาบาลทุกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ